ถ้าใครเคยกินนะครับน้ำลายไหลแน่นอนกัดนี่แตกในปากตุ๊บๆเลยอ่ะอืมนี่ไง น้ำเนี้ยทิ้งแล้วพ่อเนาะ
โอ้ไปทิ้งเลยเลยโอ้
<laughs> น้ำนี่ของอร่อยเลยนะคุณผู้ชมมันจะหอมมาก
ฮะ อืม
อืมกลิ่นหอมเลยอ่ะคุณผู้ชม
อืม อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมได้นี่มาอันนี้ของอร่อยเลยนะครับผมไข่แมงมันนะครับเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้นะครับในเมืองนี่เขาขายกันกิโล สองพัน บาทเลยนะครับแต่นี้ไปหาเองนะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับก็ไปดูได้คลิปหาไข่แมงมันนะครับเมื่อวานนะครับก็หามามันค่ำแล้วนะครับก็เลยมาทำกินตอนเช้ากันนะครับพ่อมาแล้วหอมๆเลย ไข่แมงมัน
อ๋อ ขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นนะมาหมดแล้วกันน่ะ
เอามาหมดเลย
เอออีกจ้า
เดี๋ยวเราทำก่อนพ่อจะทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยแบ่งไว้ไปที่บ้านด้วย
เนี่ยละเนี่ยละ
จะเอามาถ่ายให้คุณผู้ชมดูให้หมดเลย
ฮะ
อันนี้คือไข่แมงมันหนึ่งกิโลกับหนึ่งขีด
มึงขีดกะว่านะผมว่าเฮ้ากลับขนาดนั้นอะไรอะไรวะอะไรอ่ะ
โอ้โหเราไปตั้งแต่เที่ยงอะครับเจอตอนหกโมงเย็นอะคือมันไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
เออ ตอนขึ้นไปบนบนหลวยน่ะโป้โทษ
เราไปกันสองที่ครับบนดอยไปขุดไม่ได้แล้วทีนี้ก็ไปขุดที่กลางถนน
เนี่ย
สุดท้ายก็ได้ครับนี่อันนี้ถือว่าสวยไหมครับเม็ดใหญ่
ช่วยกันเนี่ยมันเตียงอะไรเนี่ยเนี่ยผมน่ะตูเนี่ยมันปกี่พวกนั้นเนี่ยเออนี่เป็น
อืมเป็นตัวแล้วครับนี่มันจะเป็นแมงมันที่เป็นตัวใหญ่ที่ออกมา
ถ้าบอกสองอาทิตย์นะออกเลยหมดละ
ครับเป็นตัวที่มันออกอะครับแมงมันทำอะไรวะ
จากพวกนี้ อันนี่นะ พอดียำนะ
ยำ
เออยำต้มยำ ต้มแล้วก็มายำ
ต้ม อ๋อต้มแล้วยำก็นึกว่าต้มยำแบบใส่มะนาวบีบใส่ไม่ใช่เนาะ
อ่า ใช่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 
ต้มเสร็จก็เอามายำ
เออต้มชุบให้ก่อน
ยำสักครึ่งไหมพ่อ
เออสักครึ่งหนึ่งแล้วก็พอเอาไว้ทำหน่อยไม่ไม่จอมนะจอมหน่อย
อ๋อจะเอาทำจอมด้วย
ทำจอมมันหลายๆอย่างเหมาะ
โอเคจอมน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะต้องใช้เวลา
เนี่ย ประมาณสองคืนเนี่ย
สองคืนนะครับ
คืนเนี่ยตับ
อีกครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไปที่บ้านนะครับ
เนี่ย
งั้นก็เดี๋ยวลงมือกันนะครับเดี๋ยวถ้าอยู่ในนี้มันจะไม่ค่อยเห็นชัดนะเดี๋ยวเทใส่ในกระทะให้ดูดูน้ำไข่แมงมันนะคุณผู้ชม
ลงมือ นี่นะครับ
อืมนี่ไงชัดไหมครับผม
โอ้ท้อ
ช้อนเดียวนี่เขาขายกันเป็นร้อยเลยนะครับเนี่ย
เออ บ้ากะ
อืม
ประมาณนี้ด้วยแล้วนะนี่นี่ประมาณนี้นะ
ดูกันชัดๆครับผม
ได้ด้วยเดี๋ยวเนี่ยด้วยเนี่ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ยกิ้งกิ้ง อือหือดูสิคุณผู้ชม
กินความเลย
นี่มันจะมีกลิ่นของมันนะครับคุณผู้ชมเม็ดเป็นเม็ดเลยเลย อือหืออันนี้เดี๋ยวแบ่งแล้วครับผมอันนี้จะเอาไปต้มต้มแล้วก็
นี่คนหน่อย ยำ
เนี่ยช้อนนี้เกือบสองร้อยเลยเนี่ย
เออ
ถ้าขายนะ
เสียงดีนะ
โอ้โห
ประมาณนี้พอละ
อันนี้คือจะยำเนาะ
จะยำยำ
อันนี้คือจะยำครับผม
จะยำ
ส่วนนี้จะเอาเอาทำจอมด้วยแล้วก็แบ่งไปบ้านด้วยโอ้โหยำนี่จัดเต็มเลยครับ
ทำจอม แม่น <laughs>
ไปถ้าไปซื้อตลาดนี่ผมว่า
โอ้
เกือบพันนะเนาะ
แม่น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 
ประมาณเนี้ย มือนี่กินของแพงนะพ่อเนี่ย
ฮะสุดยอดวันนี้ก็ไปไปลวกนะไปไปลวกครับผมกระทะลงเตาแล้วครับผม
วันนี้ของอร่อยของแพงครับผมปกติเราไม่กินเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม
<laughs>
อันนี้คือบอกให้พ่อจัดเต็มเมื่อกี้พ่อบอกเอาสักสองสามช้อนพอโอ้โหพ่อต้องจัดเต็มแล้วจริงๆกินดิบก็ได้ใช่ไหมพ่อ
เออ ไรกะ
เพราะตอนเราไปหาแล้วกินดิบอยู่
ถ้ากินดิบมันมันมันก่อนเนอะมันแต่ว่ากินแห้งหน่อย
อืม ครับอันนี้ไม่ไม่ยำดิบเลยเพราะก้อยอ่ะ
ถ้าตัวมันมีน้ำซุปอ่ะมันตัวชุบกว่ามันมันกรึบหน่อยอ่ะ
อ๋อมันจะมีความกรึบเด้งขึ้นมา
เออนั่น
แล้วก็น้ำต้มมันเนี่ยหอมจริงนะ
สุดยอด
หอมหอมกลิ่นแมงมันเลยอ่ะน้ำเดือดแล้วนะครับ
นี่นะครับของอร่อยอยู่ในนี้นะครับผมเสิร์ฟลงไปนะครับ
ไข่แมงมันของเรา ใส่ของอร่อยของแพงลงไป ไอ้เม็ดเล็กๆนี่ก็ล้างใส่หมดนะครับไม่ทิ้งเลยครับผม
เราใส่หมวกอะ
ไอตัวที่มันออกเหลืองๆหน่อยคือตัวแม่มันนะครับเหมือนคล้ายๆมดที่มันเดินไปเดินมาครับนี่น้ำจะขุ่นๆน้ำนี่ก็หอมมากนะคุณผู้ชม
สุดยอด นี่ครับ
พอต้มไปเห็นไหมมันจะขาวๆครับมันจะตึงๆขึ้นมา
อืมแม่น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 
ถ้ามันตึงเงี้ยจะเคี้ยวกรึบๆเลยครับมันจะตุ๊บๆๆอย่างนี้แหละ
แม่น นี่นะครับนี
นี่ มันจะมีความตึงๆขึ้นมานะโอ้โหกลิ่นนี้แรงมากเวลาพ่อโคนเงี้ย
่ นี่ครับ
นี่โอ้ กัดนี่แตกในปากตุ๊บๆเลยอ่ะถ้าใครเคยกินนะครับน้ำลายไหลแน่นอน
ฮะ นี่ครับพอท่อ
เฮ้ ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะมันหอม
ทำก่อนทำให้เสร็จก่อน <laughs> เริ่มตึงๆหมดแล้วครับผม
เออสุกละสุกละ
ถูกแล้วเนาะ
เออสุกละ
นี่ครับเราต้มไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
แม่นอ่ะนี่นี่นี่
โอ้ยดู อันนี้ก็คือจะต้มน้ำไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ในเมนูต่อไปนะครับหรือว่าเมนูจ่อมไข่แมงมันนั่นเองก็อันนี้รอติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปยำไข่แมงมันของเราก่อนเฮ้ยน้ำมันจะออกเข้มๆนะเพราะ
เติมลงไป อืม
มีความเขียวหน่อยๆเอาน้ำออกก่อนนะพ่อเนาะ
อืมนี่แหละ
พิมพ์เอาน้ำนะครับน้ำเนี้ยทิ้งนะพ่อเนาะ
โอ้ไปทิ้งเลยเลยโอ้
<laughs> น้ำนี่ของอร่อยเลยนะคุณผู้ชมมันจะหอมมาก
ฮะ อืม
นี่ส่วนไข่นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปยำนะครับ
เอาละครับ
เต็มกระทะเลยอ่ะโอ้ยเอาพ่อเดี๋ยวบอกเครื่องก่อนไหม
โอ้เครื่องยำกะ
เครื่องครับเครื่องยำมีอะไรบ้าง
นี่ครับผมเครื่องยำนะครับรุ่นหอมผักป้อมนะครับชะโรดเกลือผงถั่วเน่าพริกนะครับหอมเหลียงนะครับผม
โอ้ยเครื่องแค่นี้เองเนาะ
นี่ค่ะ
เราเราเน้นความอร่อยจากอันนี้
เออนี่นี่เริ่มจากหั่นก่อนนะครับ
นี่อันนี้แหละหั่น ต้นหอมผักชีครับผม
อืม ไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวไปใส่
พริกอะเราจะซอยเล็กๆก็ได้นะครับพริกเนี่ยทำอย่างนี้มันมันง่ายดีนะพ่อเนาะ
อืมเนี่ย
อยากกินก็กัดด้วยไม่อยากกินก็ออก
อืมเนี่ยนะ
เออพอดีลืมบอกครับเมื่อกี้เราโทรหาแม่เนาะ
เออเออ
เออแม่ว่าแม่จะมากินด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวใครโทรบอกแม่อีกทีนึง ต้นหอมผักชีครับผมต่อไปก็จะปรุงรสนะครับผมเครื่องปรุงก็มีแค่สามอย่าง
สามอย่าง
ผงถั่วเน่าเกลือชูรส
ผงถั่วเน่านะครับ เกลือนะครับ สลดนะครับคลุกเข้ากันนะครับผม
ตอนคนนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะถ้าเราคนแรงมันจะแตกนะครับนี่อันนี้จัดเต็มเลยเมื่อก่อนเคยกินนี่แบบผักเยอะกว่าไข่นะอันนี้เน้นไข่ครับอันอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะพ่อเนาะ
อืมนี่แหละ เนี่ยเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้น้ำซุปนะครับ
น้ำชุบน้ำชุบ
อันนี้เราปรุงรสไปเป็นเกลือชูรสเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับปรุงให้มีรสชาติหน่อย
เออเนี่ยเกลือชูรส ชิมยำก่อนชิมยำก่อนชิมเปล่าๆนะครับท่อ
นี่ โอ้โหตักเป็นช้อนเลยครับ
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ เอาละครับผม
กินน้ำลายตามคำแรกครับผม
ของอร่อยเอาครับผม
เต็มปากเต็มคำครับ <laughs> ระวังสำลักนะพ่อ
อีกอะโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะอีกอะโมขนาดอ่ะสุดยอด มัน กลิ่นหอม แล้วก็กลิ่น หอมแหลงเข้ากันนี่ครับหนาเลยอ่ะ อร่อยสุดยอดเลยนะมันน้ำซุปก่อน
ไข่แมงมันมันจะมีกลิ่นของมันนะครับคุณผู้ชมเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เลย
โอ้มีน้ำซุปเป็นหม้อขนาดเนอะ
แล้วมันจะมันๆนะเอาให้พ่อกินรอก่อนแม่ไม่มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะกำลังมาอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย
กุ้ยเข้าอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย
นี่นะครับ อร่อยคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ อืม
นี่มีน้ำซุปด้วยครับวันนี้ น้ำซุปนี่กลิ่นของไข่แมงมันเต็มๆ
โอ้ยสุดยอด
โอ้ยถ้าใคร
นี่
ที่เคยกินไข่แมงมันแล้วชอบนี่ผมว่าน้ำลายไหลแน่นอนอิจฉาพ่อแน่นอนอ่ะ
อืม เขายำเนี่ยนะเขาเปลี่ยนน้ำชุบเป็นหน่อยเนอะสุดยอดเลย
แต่ละที่อาจจะกินไม่เหมือนกันนะครับแต่สูตรพ่อเนี่ยจะใส่ถั่วเน่าหน่อยทำอย่างนี้ตลอดครับ
แม่น จะทนเน่า
อือหือคำข้าวดูจากคำข้าวครับ
อืม อื ม
อร่อยไม่อร่อย อือหือ
อ่า
โอ้ยคำใหญ่เดี๋ยวอิ่มก่อนแม่นะพ่อนะ
อ่า
<laughs> นี่คำข้าวใหญ่มาก
นี่
คือโอ้โหโอ้ยแม่มาแล้ว
มาครับ
มาแล้วเอาแม่มา
มามามา
โอ้ยพ่อจะหมดแล้วแม่
อืม
เออรอนานขนาดละกะ
อืม อืม
รอนรอนานอยู่เฮ้ยแม่ทำไมใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ย
เออ ดิฉันดิญญาหนังมา
อ๋อ
อืมมามา
เขาทำเขาว่าดีมาส่งมีว่ามีว่าเอารถถีบมาคนเดียวเนี่ยมันจ่าหน่อย
อ๋อไม่เป็นไร
อืมลอง
ถ้าเขามาส่งเดี๋ยวเขามาแจมด้วย
อืม มา
โอ้
ลองกินก่อน
แม่ลองชิมก่อน
โอ้
นี่นี่เอาช้อนตักก่อน
อื่นอ่ะ
เอาช้อนเอาช้อนมา
คำแรกช้อนตักก่อน
อ๋อ
เหมาะเหมาะ
อืม
ค่อยๆเนอะค่อยๆของอร่อย
ขอดูหน่อยแม่
อ่านี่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 
อื ม
อืมคำในคำแรก
คำแรกครับ
เออปีนี้เป็นปีแรก
เฮ้ยปีแรกเออใช่
ตือแรกอ่ะ
แม่แม่
ใช่ครั้ง
เออ
ปีนี้ได้กินอืมครั้งแรกเลยเนี่ย
แรกเลย อืม
อืม
แตกตุบๆตับๆอ่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
น้ำอ่ะ
ลำหมาก
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย
ครับอะไรแม่กินตามสบาย
อืมอร่อยด้วยนะแมงมันเนี่ยยอดเลยเนาะเหมาะ
ครับ
อืม <laughs> เหมาะ
หมอ
อ๋อ ไข่ตั้งนั้น
อืมนี่พ่อ
ออกซองอย่างนั่นนี่เนาะ
อืม
นี่พ่อดูหน่อย
เนาะ
อืม
เออกินปอกแล้ว
อืม
เออแม่ซดน้ำดูแม่ไม่ได้ซดน้ำเลย
อืม ครบ
น้ำซุปนี่ก็สุดยอด
อืมอืม
อืม
เหมาะ
ล้ำ
อันนี้ผมตากล้องนี่กลืนน้ำลายตามเลยเนี่ย
ล้ำ
อืม
<laughs> ลำ
ยักกี้อ่ะมือโทรบอกอ่ะ
อ่า
อืม
เขาอีสานไม่ว่ะ
ไม่ไหม
โอ้โจกันไปกินแต่ไปกินคนเดียวอ่ะ <laughs> เขาว่าอืม
<laughs> อ๋อที่ทำงานนะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวแม่เอาไปไปด้วยเอาไปทำให้เขาชิมที่ทำงานอ่ะ
เอาไป อืม
อืมอร่อย
จะได้ช่วยจะได้แบ่งกันกินที่คนละนิดคนละหน่อยครับ มันหายากจริงคุณผู้ชม
ไม่บอกเขา
อืม
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าหายากไหมต้องไปดูคลิปเก่าอ่ะเพราะคลิปเออคลิปเมื่อวานที่เราไปหาไข่แมงมันอ่ะเนาะ
นั่น
ขุดตั้งแต่ บ่ายสองเนาะบ่ายสองถึงหกโมงอ่ะแม่เมื่อวานอ่ะ
นั่น
อืม
ขุดตามทางเนี่ยขุดไปอ่ะก็จะเจออ่ะ
นั่น
หายากจริง
บอกว่าอ้าวไปกินนะก็
เออ
<laughs>
ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ละ
อืม
อืม
นี่ก็ชอบขนาด
ชอบชอบ ส่วนใหญ่คนเหนือจะชอบนะพ่อเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่แหละ
ไปปอกแรงอะไรปอกแรงเนาะ
อืมอะไร
อืมเป็นท่านแรกได้เลย
อืมข้างแรก
ขออ่ะ
พี่พี่จายแกไปหาที่ไว้แล้ว
อ๋
อืมเปิ้นเปิ้นชอบเปิ้น
อ อืมไม่ว่าอยู่ว่า
เออเราไม่ได้ไปหาเอง
เปิ้นชอบจ้าง
อ่าเขาหาเป็น
อืม
อืมเขาหาเปลี่ยนนะใครใคร
บางคนเขาว่าแมงมันเขาว่ารู้แมงตั้งวันว่ะ
อ๋อแมงตังวัน
เออแม่แม่ได้ถูกถูกถูก
แมงตังวันก็คือแมง
<laughs>
อืม
ทั้งวันครับ
ทางวัน
อืมแมงทั้งวัน
ต้องต้องหาทั้งวันอ่ะ
อืม
อืม
ทั้งวันก็ไม่ได้
ใช่พี่ชายบอกว่าเคยมีแม่สามวัน
อ
อืมื
ม
ไปสามวันไม่ได้ มันยากนะคุณผู้ชมไม่ได้หาง่ายๆนะ ซดน้ำหน่อย
อืม
อืม
ที่นั่งพ่อต่ำหน่อยนะครับพอดีเอาอะไรมาลองให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่กินยากนะ
อืมไม่กินแล้ว
อืม
อืมเอาเลยแม่ กึ๊บ
อืม
โอ้ย
อืม
อืมอืม
โอ้ยเห็นพ่อแม่ได้กินของอร่อยนี่ก็มีความสุขแล้วครับ
แม่น ดีใจ
<laughs>
ดีใจเลยอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้เต็มที่เลยโอ้นี่ก่อนเนอะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูหน่อยคือผมอ่ะผมเป็นคนขี้แพ้ครับ
ปอนนะกาแฟอ่ะถ้าถ้ากินแล้วมันท้องมันอืด
<laughs>
อันในลำกาถ้าเขาซื้อมาเขาซื้อมันอะไรน้อยๆฮะเขาเอาไว้เติมมันมาใส่ด้วยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละครับปกติอ่ะถ้าเราเคยกินเมื่อก่อนอ่ะจะเอาใบเติมมาใส่เพื่อ
อ่ะ
เนี่ย
ให้มันเยอะขึ้นไข่มันจะไม่ค่อยมีเนาะแม่เนาะ
มาเติม อืมไว้พักเฮิดน่ะ
ผักผักเฮือดใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืม
ใช่เฮือด ช่วงนี้ผักเฮือดเลย
อะไรสดๆเลย
ขอขอขอชิมหน่อยครับ
ไม่ใช่ละ กินเนี่ย
กลัวกลัวแพ้ผมแพ้นี่เป็นผื่นทั้งตัวเลยนี่ลองชิมหน่อยนานแล้ว หนึ่งปีก็ชิมหนึ่งครั้งครับกินไม่เยอะ อือหือ
นานๆได้กินอัน
มันอ่ะ
อันเหมือนเนี่ยเนาะเหมือน
อืม อืมมันเป็นยังไง
อืม
อืม
ไงสดๆเลยเนี่ย
เบิดยังไงแม่ไม่ค่อยใส่อะไรเยอะอย่างนี้เหรอหรือว่าไง
ถ้าเขาใส่ไว้เต้ยไว้พักเลือดนั่นน่ะ
เหมือน อืม
อ๋อ
เขาว่าเหมือน
สดด้วยกัน
อ๋อเหมือดเหมือด
อืม
อืมเนาะ
นะ
อืม
เดี๋ยวบ้านนั้นอันนั้นมันได้กินน้อยมันมันกลิ่นมันมีอยู่
อืม
ครับ
อย่าง
อืม
อืมนี่ดูแม่พ่อดูดูพ่อกับแม่กินอันนี้
ล้ม
อืม
คือชอบจริงครับไม่ได้แบบว่ากินให้ดูอร่อยคือนี่หิวจริงเลย
อืม
น้ำซุปอีกนะ อือ <laughs> นี่ดูดูแม่ก็รู้ว่าอร่อยจริงครับวันนี้ <laughs> เอาคำใหญ่เลยแม่ กินจัดเต็มเลย
เท่า
อืม
อืม
คือแม่ จะไม่ค่อยกล้ากินคำใหญ่ไม่ใช่ไม่กล้าหรอกคือปกติเรากินคำเล็กๆเนาะ
อืมนั่นน่ะเขากิน
คือแม่เสียดายไง
นักกินทุนด้วยกันคนหลายแล้วเนาะ
อ่า
อืมมีลูกสามคนห้าคนพ่อแม่ลูก
ต้องแบ่งกันกินนะ
อืม
จัดคำใหญ่ๆเลย ต้องยุแม่ให้กินคำใหญ่นะ
อืม
โอ้ยปกติแม่ไม่กินคำอย่างนี้เลย
สามคำอะ
<laughs> เอาแม่คำใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยไข่เนี่ย โอ้ย
นี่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 
โอ้แม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาพ่อตักให้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินก็ได้อ่ะจับไว้กันอ่าโอ้นี่พ่อตักให้คำอย่างนี้เลย
เอาเลยอืมเอาเลยเอาเลยอืม อืม ไอ้เนี่ยเนี่ย
ให้เน้นๆเดี๋ยวกินข้าวเหนียวเยอะมันอืดโอ้ยจะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ได้ไหมนะเข้าปากไหมพ่อ
ๆอืม
นี่ปอปอตักไข่อ่ะ
มา อ่าพ่อตักให้คำใหญ่มาก
อืม
อื
อืม
มอืม
อืมอันกะอันกะ
ตุบตุบ
อร่อยอร่อย
อืม
มันคือกึบกับกับนี่นะอืม
อืม
ใช่
ก็
แหละ
ตุบตุบตุบตับอ่ะ
อืมมันสะใจ
ถ้าเขาใส่ไว้เติมไว้อย่างไรมันมันแตกอ่ะ
มันมันจะได้กลิ่นนะพ่อเนาะ
มัน
ได้
อืม
มันจะได้กลิ่นแมงมัน
กินอะไรอ่ะอืม
อืม
อย่างเดียวแล้วก็มันไข่มันอ่ะมัน
อืมตุบตุบ
อืม
ไม่ค่อยแตกในปาก
ตับตับอืมมีอ่ะ
เพราะว่าเราโคนเหมือนเหมือนให้มันแตกแล้วให้กลิ่นมันออกมาเยอะๆแล้วอ่ะ
อืมนั่นกะ แม่นแม่นละแม่นละแม่นละ
อืมนั่นอ่ะ
มันจะไปเคี้ยวผักนู่นนะครับ
อืม แม่นละ
อืม
แต่อันนี้คือจัดเต็มเลยเนาะ
จัดเตรียมเลย
เฮ้ยอ่ะพ่อ
โอ้ พอเอาเนอะ
พ่อลองหน่อยนี่พ่อใส่พริกด้วยแม่ไม่กินพริกนะครับ
นี่นะครับผม
เอาเลย
เอาละครับ
อืมนี่ก็จัดเต็ม
น้ำซุปด้วย
อืม
น้ำซุปอ่าเคี้ยวก่อน
อืมอืม
อ่า
อ่าอืม
<laughs> อ่าสะใจ
อืม
นี่แม่
อืม
อันนี้ต้องอันนี้ต้องกินให้หมดนะเดี๋ยวปกติอ่ะถ้าเรากินอาหารจริงๆนี่อันนี้จะเอาไว้นะ
เอาละเออ
อ่าเมีย
เอาไว้มื้อ
แม่นแม่นแม่น
เกิงเออไว้เกิง
มื้อต่อไปเลย
ไม่เกลือง
แต่นี่วันนี้ต้องกินให้หมดแม่
อืม
กินเล่นเลย อืม
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแม่ไหมที่ว่ากินคำใหญ่เงี้ย
อืม เมียน่ะเมียน่ะ
เนี่ย
อืม
อันนี้ต้องอ้างว่าคุณผู้ชมอยากเห็นด้วยนะไม่งั้นแม่ไม่อยากยอมกิน <laughs> อืม
อ้าวเดือด อ้าว อืมเผ็ด
คำใหญ่เลยพ่อ
อืมนี่ อ่า
ดูหน้าฟินไม่ฟิน มันจะแตกในปากตุบตุบตุบแล้วมัน
อืม มัน
มีไข่ด้วยนะในน้ำซุปก็
ตุบ ตุบเนี่ยสุดยอดเลย
เอามา
นี่ข้างข้างน่ะคน
ปิดท้ายแล้วพ่อ
เอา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 คนครึ่งคนครึ่ง
ครึ่งบ่เนาะอืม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 
คนครึ่งคนครึ่ง เอาให้หมดนะครับ
อื ม
คนละครึ่ง
อืมอืม
ปิดท้ายเลยนี่
มา
เฮ้ยน้ำอ่ะพ่อโอ้ยน้ำง่ายๆ
เอ้ยนี่
อ๋อ
พูดยังไม่ทันขาดคำ
เอาเลยเอาเลยเอาเอามานะ
อ่า นี่ เอามือเอามือ
อืมใจมือขอใจมือขอใจมือ
<laughs> ใส่มือ
เอามือ
ขอใจมือนะครับ
อ่า เอาน้ำหน่อยไหมพ่อ
นี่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  มาเลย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 
อ่าแม่นะ
ขอน้ำซุปหน่อย
อันนี้ความเข้มข้นเลยครับนี่
เอาละครับ
อ่า ปิดท้ายแล้วครับ
ได้ละคนคำ
นี่ครับ
มา
พี่ไทยครับผม
อืม
แม่เต็มคำกันไม่เกี่ยวอย่าง
อืม
ล้างล้างคอโอ้นี่เอา
อืมอร่อย เต็มที่เนาะวันนี้เต็มที่
อืม เต็มที่อร่อย
นี่ มันจะได้แบบ
ไข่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 
มีไข่ด้วย
อืม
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 อืม อืม
อ่าสะใจ
สะใจขนาดวันนี้
อ่ากินน้ำลายตาม
ของอร่อยเตี้ย เต็มร้อยนะ
ฮะ <laughs> จักก่อน
เต็มร้อย
ร้อยเช้าก่อนนะ
<laughs> ได้เช้าก่อน
เออ
โอ้ยมีความสุขครับวันนี้เห็นพ่อแม่ได้กินของอร่อยเป็นไงแม่สะใจไหมได้กินแบบวันนี้
แล้วอืมกินไป ตาจ้ะ ล้ำล้ำขนาดอืมอืม
ลำลำขนาดเนาะ
อืม
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตกิน หนัก
กินกินเยอะอีเนาะ
อืมกินเยอะ
อ่ากินเยอะกินคำ
อืม
อืมอืมกิน
ใหญ่เดี๋ยวพ่อ
คำใหญ่
คำใหญ่
ต้องอีกาหม้อขนาดให้แม่ดูหน่อย
อีกอะโมขนาดเนี่ย
อ่าแม่ต้องตามแล้วมากินแล้ววันนี้อ่าทำแม่
ตามเลยตามเลย
เนี่ยอะไร
เนี่ยอีกอะโมขนาดเนี่ย
อีกอะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะอีกอะหม้อขนาด
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวแต่น้ำซุปครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับยำไข่แมงมันนะครับทอดสุดยอดครับผม
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด